เธอใช้ควัน รู้ไหมว่าใช้ควันอ่ะ มันเมาประหลาดเมาหลอนๆ แต่ถ้าเธอกินมันน่ะ ไอ้พวกกัญชาถ้ากินเป็นชาเนี่ย ไม่มีปัญหา เพราะมันจะมีเรากินเหมือนน้ำต้มผักนะคะ หรือว่าทำเป็นชา อ้าวสัญญา เลยไม่ได้กินเลยน้ำ สัญญาทำน้ำชาไอ้นี่ ทำน้ำชา ล้างสารพิษด้วยรางจืดกับใบเตยนะคะ ทำมา8 วันแล้วสัญญาก็ไม่กินยาความดันสูง ไม่กินยาไทรอยด์ไม่กินยากล่อมประสาทนะคะ แต่3 วันแรกแล้วสัญญานอนอย่างเดียวเลย มันง่วงมากๆเลยสัญญาก็เอ้ยพอหลังจาก3 วันสัญญาก็เอา มาผสมกับไอ้กาแฟดำ1 ช้อนในนี้ แล้วสัญญาก็เอ๊ะจะเอาอะไรดีวะก็เอาไอ้เป็นข้าวโอ๊ตใส่ลงไปชงในนี้ไปได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงพี่น้องบ่าวแอดได้เลย เดี๋ยวพี่คุยไปเดี๋ยวมีคนมาดูย้อนหลังอยู่ดีนะคะ เสร็จแล้ว เขาก็บอกว่าที่เขาไม่กลับบ้านมาเนี่ย เพราะว่าเป็นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเราใช้มันเป็นเรื่องที่มีวิชาการดีๆนะคะ ไม่ต้องไปคิดมาก ผมต้มทานเป็นประจำเลยกัญชาน่าแหละของดี เสีย จะไม่เป็นไอ้นี่เลยมะเร็งในตับมะเร็งในลำไส้อะไรพวกนี้มัน จะทำให้ฝ่อไปเองนะคะ ภายในเราอ่ะ กินมันรอดทั้งจะใส่ต้มไก่จะกินเป็นชาจะกินเป็นชงร่วมกับกาแฟก็รสชาติดีจะตายนะคะ มันจะได้เปลี่ยนแปลงไปเนาะ แต่จริงบ้านพี่อ่ะตอนนี้นะจากที่เขาบอกว่าปลูกกัญชาได้แล้วนะ ของเกาะพะงันนี่พอเขาบอกปลดล็อกปุ๊บพลึบ กัญชามีดอกแล้ว น้องเสียรู้ไหมน้องเบิ้ม กัญชามีดอกพร้อมส่ง แบบเหนียวเหนียวก็มีมาเปิดร้านกันให้ลืมเลยนะคะนึกในใจโอ้โหพอเปิดปุ๊บกัญชาต้นโตไวโคตรๆเลย <laughs> แล้วไอ้ไล่วิถีชาวไร่ชาวสวน กัญชาต้นจะคือเขาให้เพาะให้เอาพันธุ์มาแจกอะไรเงี้ยของที่นี่นะโตเลยค่ะ พร้อมที่จะใช้ได้ทุกส่วนของต้นมันเลยเขาเอาต้นมันมาโดยที่มาแช่น้ำผึ้งลอกเปลือก เอาดอกเอาใบนะคะเขาเอามาผสมน้ำผึ้งอย่างที่น้องมีอ่ะน้องทำสิญาติผมอ่ะต้มทานเดือนหนึ่งหายมะเร็งเลย เขาก็วิจัยมาอย่างนั้นจริงนะ ถ้าเราไม่ใช้แบบนั้นเราใช้เป็นหยดนะ ตอนที่สัญญาเป็นในงูสวัสด์อ่ะสัญญาเอาตังค์ให้พี่เขาไปเอาสบู่มาให้เป็นสบู่กัญชา แล้วก็สบู่ขมิ้น แต่เขาเอากัญชาทำให้นะคะ แล้วก็เอา เป็นน้ำมันมะพร้าวเรานี่แหละ แต่เอากัญชาเขาสกัดแบบไหนไม่รู้นะ ก็ให้หยดใต้ลิ้นเนี่ย1 หยด2 หยดทุกวัน แต่ใน1 กรัมของมันน่ะ ต้องใช้ให้ได้เป็นเดือนนะคะ6 กรัมของเขาต้องใช้อย่างน้อย6 เดือนนะคะ ถึงจะดี แต่เราแม้มันไม่รู้เรื่องเลย หยอดไป หยอดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหยอด ไม่เห็นรู้เรื่องเลยเนี่ย แต่หมดไปแล้วสองขวดที่เขาให้ไว้อะสัญญาให้เขาไป1,000เพื่อส่งเสริมเขาทำเป็นส่งเสริมการขายตอนนั้นกลัวว่าจะมีปัญหาเขาก็ทำเป็นสมาคมขึ้นมาแล้วแจกฟรี แต่คนที่ป่วยเป็นมะเร็งเป็นอะไรโรคอ่อนแรงอะไรพวกนี้ที่อยู่ไกลๆเขาก็ส่งเขาจะเปิดหน้าเพจของเขานะ หน้าเพจว่าวิถี เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรนี่แหละ แจกฟรีนะคะ หมอนัดผ่าตัดไม่เจอได้กลับบ้านเลยอู้ดีใจจังเลยเด้ออันนี้ประสบความสำเร็จล้วนๆ จริงๆนะสัญญาว่าถ้าสัญญาลองใช้ตัวนี้ของสัญญาอยู่ตอนนี้ถ้าสัญญาเนี่ยวันที่6 กรกฎาเนี่ย สัญญามีนัดหมอ ถ้าเขาเช็คดูว่าความดันปกติ สัญญาก็จะไม่กินมันอีกแล้วยาความดัน เพราะว่าสัญญากินยานี้มา3 ปี สัญญามีไตขึ้นมาเลยนะไตเนี่ย ไตของสัญญานี่ไม่ได้เกี่ยวกับแค่กินอาหารมีรสชาติ ไปทางที่มีผงชูรสเยอะหรือว่าไอ้นี่เยอะเท่านั้นนะคะ My name is เที่ยงธรรมโอ้ สวัสดีค่ะ โอ้โหนายช่างมาเยี่ยมมาช่างมาเยี่ยมขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ สัญญาก็คุยสาระมั่งไม่สาระมั่งอยู่ในไลฟ์สดนะคะ แล้วสัญญาก็พยายามทำ ไฮไลท์นะคะ วันนี้ก็ใช้ไฮ